ราม่าเดือดนะครับทุกคน หลังจากนะครับนางงามลาวไลฟ์สดคู่กับนางงามเขมร แล้วมีบางช่วงบางตอนนะครับ พูดบอกว่าพระแก้วมรกตนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา แล้วก็มาที่ลาวนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนะครับ ซึ่งประเทศอื่นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับทุกคน ทำให้ FC นะครับ ทำให้ FC ไทยนะครับไม่พอใจนะครับทุกคน ตอนนี้กระแสหนักมากนะครับทุกคน ดราม่าฉ่ำเลยตอนนี้นะครับทุกคน ในนามที่เขียวเป็นคนลาวอ่ะทุกคน เขียวก็ไม่เห็นดีด้วยนะครับ ที่มีนางงามลาวคนเนี้ยที่ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคน ซึ่งประเด็นตรงเนี้ยนะครับ ประวัติศาสตร์เท่าที่เขียวรู้มา เขียวอยู่ประเทศไทยมานานพอสมควรแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ลาวกับประวัติศาสตร์ไทยไม่เหมือนกันเลยทุกคน แม้กระทั่งภาคอีสานนะครับ ที่คนลาวบอกว่าแต่ก่อนนะครับ ประเทศไทยเป็นของลาวนะครับ แต่ว่าโดนฝรั่งเศสมาแบ่งแยกออกไป แต่พอมาดูประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ประวัติศาสตร์ไทยบอกว่านะครับ แต่ก่อนนะครับ ภาคอีสานน่ะเป็นของลาวจริงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นหัวเมืองขึ้นของใครนะครับ ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศลาวเหมือนที่ลาวพูดอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน นี่แหละนะครับทุกคนเนาะ เรื่องพระแก้วมรกตก็เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับ ประวัติศาสตร์จริงๆ อ่ะนะครับ พระแก้วมรกตมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่เชียงแสนนะครับทุกคน ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศลาวเหมือนที่คนลาวเข้าใจนะครับ อันนี้ขอให้คนลาวเนี่ยเข้าใจกันใหม่นะครับทุกคน